สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศเนาะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิร์ดสุคู่สุคนนะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตมาเป็นช่วงตอบคอมเมนต์นะ เพราะว่าเรื่องคำที่ก็เอาลงไปได้มีดราม่าเกิดขึ้นนะ อ่า ก็เอามาแต่สองสามคนนั่นแหละเนาะที่คือจิแม่นบ่เข้าใจที่ข้อยอธิบายพวกเขาฟังนะข้อยก็ยอมอีดีเด้อถ้าคนบ่เข้าใจอีดีอีดอถ้ามันเงือกปานนั้นหั่นน่ะเนาะเข้าใจไหมว่า อ่าเงินลงกับพิษเงินขึ้นกับพิษอีห่ามึงว่ะ พิษกูบ่ยังเห็นประชาชนนั้นทึกดอก กูบ่ยังเห็นประชาชนหันทึกเขาต้มแล้วต้มอีกนะตนสิเปื่อยแล้วเพราะเขาบ่ฮู้อีหนูอีเหน่หยังนะตลาดโลกคำลงเนาะคำแปรปรวน คำมันก็ลงเบิด ประเทศอื่นเขาลงแต่น้อยเดียวลงคือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาอ่าเขาลงอยู่สี่หมื่นแม่นบ่ แต่ว่าไปซื้อกันอยู่สี่หมื่นหนึ่ง นะเขาจะอยู่แบบนั้น เขาไม่ได้ลงคือแบบมื้อนึงต้องลงไปสองสามรอบนะ นายทุนอยู่ประเทศลาวเขาให้ได้คนลาวหันแตกตื่นและแห่พากันแห่เอาคำออกไปขายนะ ความปั้นนะเบิ่งไหมเอาคำออกไปขายนี่พวกเขาได้กำไรหลายตื้อก็จะบอกพวกแก้วนะนี่ถ้าว่าพวกแก้วเข้าใจยากนะพวกแก้วเห็นบ่เมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วคำมันอยู่บ้านเท่าไหร่ล้านปลายสองล้านแม่นบ่ เป็นอย่างคำมันจึงดีดโตขึ้นมาถึงสามสิบปลายล้าน นะ แล้วมันก็มีช่วงนึงที่มันดีดขึ้นดีดลงนะมันก็มีอยู่นะ มีการลงมีการขึ้นมีการลงมีการขึ้นอยู่แต่มันจะขึ้นไปหน้านะมันไม่ได้หยุดลงที่อันเสาห้าล้านคือปั้นกันอยู่มือนี่นะ อย่าซุบไปตกใจเขาบอกแล้วว่าอย่าซุบไปตกใจถ้าเกิดว่าเป็นแนวนั้นเป็นอย่างคือคำบลงไปบ้านนึงละคือหลายสิบปีที่แล้วล่ะ คือบ้านนึงละสี่ห้าแสนฮะล่ะอ่ะเขาปั้นในพวกแก้วเอาออกมาขายนะถ้าคนมันสลาดนะ ช่วงที่คำลงนี่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไหมถ้าไผเล่นคำอยากซื้อคำเก็บไว้นี่ซื้อช่วงนี้นะเก็บไว้นะ ไปซื้อเก็บไว้พอคำมันดิดโตขึ้นราคาคำขึ้นเอาไปขาย แบบนั้นมันจึงถือค่อยเห็นแต่ประเทศลาวนี่ได้นะคำขึ้นแห่ไปซื้อคำลงแห่กันไปขาย พวกเจ้าคิดว่าคนที่เปิดห้านขายคำเขาโง่บ่นะเขาไม่ได้โง่ได้เขาปั้นเสร็จพวกเจ้าแห่กันไปขายคำตอนเช้าเนาะแรงเลทเขาขึ้นก่อนพวกเจ้าไปซื้อ ขายคำถูกแล้วไปซื้อแพงเขาบอกว่ามีคำหันเก็บไว้ใส่ไว้อวดคนอื่นหนนะ ซื้อนะบ่ต้องไปตกใจนำเขานะถ้าเกิดพระเจ้าตกใจแห่ไปขายน้ำเขาเอา เดี๋ยวมันขึ้นหอมหน้านะ พวกเจ้าที่เอาเงินใส่ไปซื้อคำมาใส่อวดเขาอีกนะบ่มีแล้วนะเพราะคำมันขึ้นสูงเด้บัดนี้ฮะ แล้วคนที่เล่นคำน่ะ เจ้าต้องฮู้ก่อนว่าช่วงนี้เป็นโอกาส เจ้าต้องไปซื้อในช่วงที่คำมันลง เก็บมาไว้ พอช่วงคำมันดีดโตขึ้น เจ้าต้องขายออกนะ เจ้าต้องจับเบิ่งว่าช่วงใดมันดีนะ เจ้าต้องโอกาสให้มันเหมาะแล้วเจ้าขายเทขายออก เจ้าจะได้กำไรนะ บ่มีประเทศไหนเฮ็ดคือประเทศลาวเลยขึ้นฟ้าวไปซื้อคำลงฟ้าวแห่ไปขาย อย่าซุบไปเฮ็ดมีแต่ขาดทุนกับขาดทุน ถ้าอยากได้กำไรในช่วงที่มันลงนะ ฟ้าวไปซื้อเก็บช่วงที่มันขึ้นฟ้าวเทขายออก อันนั้นคือคนฉลาดนะแตกตื่นเหมือนมันข้อคิดของข้อยข้อยจะบอกให้ ทุกคิดว่านายทุนขายคำหรือว่าห้างขายคำเขาโง่บ่ เขาจะยอมเสียเงินมหาศาลเพื่อจะซื้อคำพวกแก้วมาเก็บมาตุนไว้บ่ เขาบ่ได้ เขาบ่ได้โง่ถึงขนาดนั้นคนโง่ใส่จิมายอมเสียเงินมาหึมมามหาศาลมาซื้อคำพวกแก้วแล้วมาเก็บไว้อะนะมันบ่มีนะนายทุนจะฮู้ดีค่อยบอกเจ้าโลดนะอย่างที่ค่อยบอกถ้าเกิดว่าเขาปิดห้างขายคำหันโอเคนะพวกเจ้าจงเข้าใจเมื่อนั่นแหละว่าคำมีปัญหา แต่ถ้าเขายังเปิดรับซื้ออยู่ มันบ่ได้มีปัญหามันปั้นกันเองนะ เขากินกำไรหลายล้านตื้อเด้อในรอบนี้นะ เพราะว่าคอนเทนต์และก็ความแตกตื่นของพวกเจ้านี่แหละ เก็บไว้มีสติเขาบอกว่าให้มีสตินะ พยายามเบิ่งการชะลอโตเห็นบ่เมื่อคืนนี้มันก็ชะลอโตมาแล้วมันบอกแล้วมันนี่มันก็มันอยู่ซ้ำเก่ามันบ่ได้ขึ้นมาลงทับอิดมากมันสิขึ้น แต่มันก็บ่ขึ้น มันสิลงมันก็บ่ลง มันอยู่ในการชะลอโตแล้วตอนนี้หั่นน่ะนะใจเย็นๆนะ การผันแปรตลาดโลกมาอันของอันอันนี้เนาะแล้วถ้าแล้วว่าว่าเจ้า เจ้าเว้าให้หมดสินค้านำเข้ากับสินค้าในประเทศประเทศเราเฮามีหลายอย่างผลิตเองแล้ว เจ้าต้องเว้าให้มันครบเด้ออย่าเว้าแต่เรื่องคำ คือค่อยก็เว้าอยู่ว่าสินค้านำเข้าอะนะมันบ่สามารถลดราคาลงมาให้พวกเจ้าได้คือกับเงินนะ อันนี้บ่สามารถเฮ็ดได้แม่ค้าผู้ใดก็บ่สามารถเฮ็ดได้ เพราะสินค้านำเข้ามันก็แพงอยู่แล้วเจ้าสิมาขายถูก เจ้าจิยอมบ่นะ แล้วบัดนี้มาสินค้าอยู่ในประเทศตัวเองถ้าต้องถามก่อนว่าคนลาวนิยมสินค้าอยู่ในประเทศตัวเองบ่มันก็บ่ได้ล่ะ มันก็บ่ได้ ทุกมื้อ อ่าประชาชนคนลาวหั่นน่ะยังยังเลือกการนำใช้สินค้าอยู่ในต่างประเทศที่นำเข้ามา เขาบ่ได้นำเขาบ่ได้มักสินค้าอยู่ในประเทศตัวเองนะเพราะเขาก็บ่ได้ไว้ใจคือหลายค่อย คือค่อยเว้ามาหลายๆคลิปหั่นน่ะนะเจ้าต้องเข้าใจแนวนั้นก่อนน่ะ สินค้าผลิตทุกอย่างเจ้าต้องเบิ่งก่อนว่าเขานิยมชมใช้บ่นะ มันถึงว่าค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันแตกตื่นโอเค ประเทศลาวอ่าประชาชนคนลาวหันหันมานิยมชมใช้ของที่ผลิตอยู่ในประเทศตัวเองแล้ว แล้วเขาเลยปิดการนำเข้าแล้ว โอเค ตอนนั้นเขาว่ากันนะแต่ตอนนี้ คนลาวยังนิยมชมใช้ของที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่คือเก่านะ มันเฮ็ดบ่ได้ เพราะเขาอันเคยชินกันมาแต่โดนแล้วเนาะ พระพุทธนี่ว่ามึงคิดแนวไหนว่าลาวต้มลาวคือมึงฮู้เบิดทุกแนวเนาะแนวนี่คันมึงเก่งมึงเอาตัวรอดซะก่อนคันแน่มึงมา บริหารแม่กูสิเบิ่งว่ามึงเก่งส่ำใดสิไปซ่อนอยู่ต่างประเทศนี่หยัง กูจะบอกมึงให้เด้อนะ มึงมีปัญญาเลือกกูบ่มึงมีปัญญาให้กูเข้าไปบ่นะ อย่าคอมเมนต์โง่ๆนะอย่าคอมเมนต์โง่ๆใส่กูนะ มึงฮู้อยู่ว่าไผ สามารถขึ้นไปบริหารได้ไผบ่สามารถขึ้นไปบริหารได้มึงคิดว่าประชาชนเขาจะไปบริหารได้บ่ต่อให้สลาดส่ำใดมึงก็บ่มีปัญญาถ้าพ่อมึงบ่ได้เป็นคนเลือกนะนะ เอาคอมเมนต์ที่มันสลาดสลาดเอาแบ่งปันความรู้ใส่กันอย่าซุ่มมาแบบแซะแบบนี้ถ้าแซะแบบนี้เวลาเขาตอบแหงไปจะว่าค่อยล่าได้หันนะ เอาความรู้มาแบ่งปันกันนะ ค่อยบอกพวกเจ้านี่เตือนสติพวกเจ้านี่เพราะอยากให้พวกเจ้ารู้ในเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่ามัน มันจะออกมาแนวใดนะสลาดให้ทันคนคิดให้ทันคนเด้อนะอย่าสู้เอาแบบอันเงือกความคิดเงือกเงือกคอมเมนต์เงือกเงือกนี่มาใส่นะ ถ้ายังเงือกอย่างนี้น่ะแบบนี้คนมันจุงดังมึงเขาหัวขวนจนตายเด้ ฮู้บ่นะ สลาดให้ทันคนแน่นะคิดให้ทันคนแน่ เด้อนะ เดี๋ยวสู้ไล่เบิ่งดีๆกูบ่ได้เป็นพวกลี้ภัยนะ กูบ่ได้หนีบ่ได้ซ่อนหยังถ้ากูลี้ซ่อนมึงบ่เห็นกูเด้อนะ ถ้าจะให้กูไปบริหารมีปัญญาเลือกกูแล้วกูจังสิได้ไปถ้าบ่มีปัญญาเลือกกูกูบ่ได้ไป เด้อบักพุด <laughs>